สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ แล้วก็ขอ Happy Birthday นะคะสำหรับชาวสิงห์นะคะ ให้มีความสุขมากๆเลยนะคะ เอาละทีนี้เราจะลองไปเช็ค Energy พลังงานตัวตนของชาวสิงห์ในช่วงนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิด ของชาวสิงห์นะคะ Eight of Wands Two of Cups Five of Pentacles Eight of Pentacles และ Nine of Cups นะคะ เอาละชาวสิงห์ ชาวสิงห์ ใครที่แบบว่า รอในเรื่องของความรักที่ดีๆนะคะ Two of Cups ความรู้สึกถึงการตกหลุมรัก การ fall in love นะคะ ความรักที่มีความมั่นคง Ace of Pentacles นะคะ มีการที่จะ เริ่มต้นในเรื่องของความรักที่มันเป็นไปอย่างมั่นคงนะคะ ใครบางคนกำลังจะนำความรักมามอบให้กับคุณนะคะ Nine of Cups Energy ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียว และถ้ามาก็คือแบบมาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะ ก็คือไม่ได้คาดคิดอะนะคะ ด้วย Energy ของชาวสิงห์นะคะ ในเดือนนี้คุณเป็น Energy ของ The Star นะคะ คนที่แบบว่ารักตัวเองดูแลตัวเองดีมากๆเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะไปแบบ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเองในหลายๆเรื่องขึ้นมานะคะ เสื้อผ้าหน้าผม หรือแม้แต่ทางด้านของความรู้ความสามารถจิตใจจิตวิญญาณอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในช่วงนี้ถือว่าชาวสิงห์นะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะ แล้วก็ การที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในชีวิตในเรื่องของการงานตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นความหวังที่ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ หนึ่ง ประสบความสำเร็จได้รับในเรื่องของชื่อเสียงด้วยนะคะ ถ้าใครอยากที่จะเอ่อเริ่มต้น งานใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆอะไรแบบนี้เนาะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงรวมถึงการได้หยิบจับเงินนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่หรือแม้แต่ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นสำหรับชาวสิงห์ในช่วงนี้เลยทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าก็สิ่งดีๆนะคะ ในเรื่องราวของความรักก็ จะมีจุดที่ใครบางคนเข้ามาเริ่มต้นความรักกับคุณนะคะ ในลักษณะที่มันจะมีความมั่นคงชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็คืออาจจะมี energy ที่มันเคยมีความเศร้าเสียใจนะคะ นั่นก็คือ Five of Pentacles เนาะ energy ของความขาดบางคนก็อาจจะแบบผิดหวังเสียใจอกหักในเรื่องราวของความรักมา เรามีความรู้สึกว่าเราอ้างว้างโดดเดี่ยวนะคะ หรือว่าถูกทอดทิ้งในเรื่องราวของความรักตรงนี้นะคะ แล้วก็หรือบางคนอาจจะมี ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะที่มันอาจจะมีปัญหากระท่อนกระแท่นที่ผ่านมาอะไรนะคะในช่วงนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิตแล้วนะคะสำหรับชาวสิงห์ก็เป็นการเหมือนเอ่อต้อนรับโอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหลังจากวันเกิดในช่วงวันเกิดนั่นเองนะคะสำหรับชาวสิงห์นะ อ้าวต่อไปนะคะเราลองไปดู energy ของเขาคนนั้นกันบ้างนะคะว่า energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดเขาคนนั้นเป็นอย่างไร energy ของเขานะคะมีชาวมีนขึ้นมาค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะคะ High Priestess ธาตุดินก็มานะคะ Nine of Pentacles The Star ชาวกุม Four of Cups และ Queen of Pentacles เอาละในเรื่องของ Energy ของเขาคนนั้นนะคะ เขาเป็น Energy ของคนที่มีเสน่ห์นะคะมีความดึงดูดเนาะเขาอาจจะมีในเรื่องของ การประสบความสำเร็จความมีชื่อเสียงในแวดวงของเขาอะไรแบบนี้นะคะแต่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยบางที เขาอาจจะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขายัง ไม่ค่อยมีความชัดเจนหรือว่าคุณอาจจะยังมองเขาไม่ออกก็ได้นะคะเพราะว่าเขายังมี energy ของความแบบยังเฉยนิ่งกับเราอยู่นะคะหรือว่าแบบดูไม่ค่อย take action เท่าไหร่นะคะแต่จริงๆแล้วลึกๆภายในใจเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ความรักครั้งนี้มีความมั่นคงอยู่นะคะแต่ว่าเขาอาจจะไม่แสดงออกมากนักเขาเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับแบบว่าอาจจะไปสนใจนะคะในโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินมากเป็นพิเศษแล้วก็ดูแบบเออก็เป็นตัวของตัวเองนะคะไม่ค่อย เออวิ่งไล่ตามใครอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็เหมือนกับแบบว่า บางครั้งเขาก็อาจจะเบื่อกับ ความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบมีการงอนง้อกันอะไรแบบนี้นะคะเขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีกับตรงนั้นเช่นถ้า เขา เขาโกรธคุณคุณไปง้อเขาแล้วเขาดูท่าทางเย็นชาใส่หรือว่า เขามาง้อคุณแล้วดูคุณไม่ต้อนรับอะไรแบบนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากให้ความรักมันเป็นในลักษณะของ energy แบบนั้นนั่นเองเอาละทีนี้เราลองไปดูนะคะในเรื่องของสถานการณ์ความรัก แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะในช่วงนี้เนาะก็ถือว่าชาวสิงห์นะคะสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ The Star ขึ้นมานะแล้วก็พยายามที่จะปรับ balance ตัวเองต่างๆนะคะในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะ เมื่อคุณอยู่กับตัวเองนะคะมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ จังหวะดีๆใน การเริ่มต้นนะคะของเรื่องราวของความรักเนี่ยมันจะเข้ามานะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องราวของความรักที่ค่อนข้างจะ หลากหลายนะคะบางคนก็อาจจะเจอในเรื่องของความรักที่มันมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาต้องมีการรอคอยนะคะการรอคอยกว่าจะได้เจอกันแล้วก็อยู่ในแวดวงคนละสังคมหรือว่า ฐานะความเป็นอยู่อะไรแบบนี้นะคะ การที่จะสมหวังในความรักเนี่ยมันก็ดูค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานะคะหรือว่าความลำบากในการ ที่จะต้อง รอคอยต่างๆนะคะการสื่อสารก็ อาจจะใช้ในเรื่องของโลกโซเชียลโลกอินเทอร์เน็ตซะเป็นส่วนใหญ่นะคะปัญหามีอะไรบ้างปัญหาก็อาจจะมีเรื่องราวของคนอื่นที่เข้ามามีอิทธิพลนะคะบุคคลที่สามเข้ามาวุ่นวายกับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ได้นะคะแล้วก็คนเก่าๆของใครบางคนที่ยังวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ ในเรื่องของจริงๆแล้วคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นความผูกพันกันมาในลักษณะของเริ่มตั้งแต่ความเป็น มิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ ความผูกพันทางใจที่มีกันมาแต่เก่าก่อนเนาะบางคนอาจจะเป็นลักษณะของเพื่อนเก่า คนรักเก่าอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ บางคนนี่เป็นในลักษณะถึง <coughs> ผูกพันกันมาตั้งแต่ในอดีตชาติอะไรแบบนั้น นะคะแล้วก็ มีความจริงๆแล้วก็คือมีความรักมีความจริงใจให้ต่อกันแหละนะคะเพียงแต่ว่ามันก็ยังเกิดปัญหาเรื่องของ บุคคลอื่นหรือไม่ก็แบบบางคนโดนลดสถานะนะคะโดนลดสถานะความสัมพันธ์เหลือความเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะคุณก็อาจจะแบบ ก็เจ็บมาพอสมควรเนาะคุณก็เลยแบบเหมือนอยู่ในช่วงของเคยที่ตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะนั่นก็คืออาจจะแบบ ถ้ามันมันไม่ได้ ทำให้คุณมีความสุขอะไรแบบนี้คุณอาจจะเลือกที่จะตัดมันไปนั่นเองนะคุณใช้ในเรื่องของ ความคิดไตร่ตรองนะคะคิดสระตะ ต่างๆนานาเนาะการที่จะแบบมานั่งพิจารณาว่าเออควรที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมอะไรเงี้ยคุณก็ใช้เหตุผลมากมายเลยทีเดียวนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยลึกๆคุณก็ยังอาจจะอยากที่จะมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะว่าคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณได้พยายามมาเยอะนะคะอาจจะพยายามที่จะ เอ่อ ทำดีที่สุดนะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความมั่นคงมันมีความชัดเจนอะไรแบบนั้นแต่คุณก็ยังมีความรู้สึกว่าเออทำไมมันดูยังไม่ค่อยมั่นคงสักทีนะคะความสัมพันธ์ก็เลยเป็นลักษณะเหมือนกับไปไปมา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 หายหายนะคะวนวนเวียนเวียนนะคะแล้วก็อะไรที่มันยังดูไม่แน่นอนจับต้องไม่ได้นะคะ คุณก็เลยหันกลับมาเยียวยาตัวเองหันกลับมาอยู่กับตัวเองอะไรแบบนั้นนะคะในขณะที่คุณหันกลับมาอยู่กับตัวเองด้วยความสุขนะคะอืมสิ่งดีๆก็เลยกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะใครบางคนที่เอ่ออาจจะเป็นคนที่อยากจะ สร้างครอบครัวกับคุณนะคะ สร้างความสุขกับคุณเนี่ย แล้วก็มีความรักให้กับคุณมากๆนะคะ ก็เข้ามาในชีวิตคุณเนาะแต่อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ energy ของคนเก่าที่แบบพร้อมที่จะแบบเหมือนกลับมาเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดี นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นครอบครัวนะคะ ใครที่แบบเคยเคยเอ่อเป็นครอบครัวแล้วมันต้องมีการห่างกันไปอะไรเงี้ย ก็จะกลับมา เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาคืนดี กลับมารวมตัวนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ส่วนอะไรที่แบบคุณเคยเครียดวิตกกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันดู มีการเลิกรานะคะ ห้าดาบ มีการทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็มีอีโก้ใส่กัน เป็นลักษณะความรักที่มันมีปัญหาอุปสรรคนะคะ ที่ต้องฝ่าฟัน แล้วก็มีคนเอาแต่ใจตัวเอง นะคะ การทะเลาะเบาะแว้งที่ อีกคนหนึ่งหันหลังไปโดยฉับพลันอะไรแบบนั้นนะคะ ทำให้เราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แบบนั้นขึ้นมานะ ด้วยไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยก็จะมาบอกว่าสำหรับชาวสิงห์แล้วนะคะ โอกาสดีๆกำลังเข้ามาสู่คุณนะ มีคนมาขอโอกาสคุณในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ มาเสนอเรื่องราวดีๆ มอบของขวัญหรืออะไรแบบนี้นะคะ อ่ามันเป็นช่วงจังหวะของการเริ่มต้น ความรักนะคะ ที่จะก้าวไปสู่ความมั่นคงนั่นเองสำหรับชาวสิงห์เนาะ ต่อไปนะคะ เราไปดูข้อความในใจของ เขาคนนั้นกันนะคะว่าเขามีข้อความอะไรในใจอยากจะบอกกับชาวสิงห์บ้าง ความในใจของเขาคนนั้น คืออะไร I don't have enough courage to face my fear เอาล่ะถ้าถามถึงว่าในจิตใจของคนคนนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเออเขาไม่กล้าหาญพอที่เผชิญกับความกลัวนะคะ การที่เขาจะ เอ่อมาขอโอกาสคุณอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็คงจะคิดลังเลอยู่นานพอสมควรนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยกล้านั่นเอง My own expectation hurt, hurt me so bad คือเขาคนนี้มีในเรื่องของความหวังนะคะ เขาอาจจะหวังมากเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ หรือว่าหวังมากกับตัวของคุณอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มาถึงจุดที่เขาอาจจะพบว่าเออ การหวังมากมันก็อาจจะผิดหวังมากได้เช่นกัน I just want some peace at this time นะคะ เขาอะ คือมันมีช่วงที่เขาอาจจะมีการ นิ่งเงียบกับคุณนะคะ มันเป็นช่วงที่เขาอยากจะต้องการนะคะ พื้นที่นะคะ หรือต้องการความสงบ ในใจเขาชั่วขณะนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้ไป เยียวยาแก้ไขปัญหาต่างๆ Hurting you is the last thing I want to do นะคะ นั่นก็คือ การที่ การทำร้ายจิตใจคุณนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาจะทำนะคะ นั่นก็คืออย่างไรก็ตามนะคะ เขาคนนี้ ไม่อยากที่จะทำร้ายคุณนะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบว่าเออเขาจะต้องมาทำให้คุณเสียใจอะไรแบบเนี้ยนะคะ ถ้ามันไม่ได้เหลือแบบฝ่าแรงเนี่ยนะคะ เขาจะไม่ทำสิ่งนี้เป็นอันขาด เอาละนี่ก็คือ เจตนานะคะที่ดีของเขาต่อไปเราไปดู แล้วเขามีความลับอะไรที่ซ่อนไว้ในใจหรือเปล่านะคะ Hidden truth เราไปดูกันว่ามีอะไรที่ซ่อนไว้ในใจของเขา I look for you everywhere คนคนนี้นะคะ เขาน่าจะค่อนข้างจะ crazy คุณนะคะ คลั่งไคล้คุณแบบว่าคอยตามติดหรือว่าคอยดูว่า คุณไปอยู่ที่ไหนหรืออะไรแบบนั้นนะคะ ในช่วงที่ห่างหายกันไปอะไรเงี้ย หรือไม่ได้เจอหน้าเขาอาจจะไป ดูว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณออนอยู่ใน <laughs> ใน สื่อโซเชียลอะไรแบบนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะติดตามคุณอยู่พอสมควร Sometimes I stay awake thinking about you ค่อนข้างจะอาการหนักอยู่นะคะคนนี้ กลางค่ำกลางค่ำกลางคืนนะคะ เขานอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลย I hope that you can forgive me one day เขามีสิ่งที่ทำผิดพลาดกับคุณด้วยนะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณโกรธอะแต่ว่าเขาก็หวังว่าคุณจะให้อภัยเขาในวันหนึ่งนะคะ I feel you even though I feel you even though we are apart เขายังคงรู้สึกถึงคุณอยู่นะคะ แม้ว่าจะอยู่ห่างกันนะ เขามีความรู้สึกกับคุณ มีความรู้สึกคิดถึง มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากมายเลยทีเดียว ต่อไปนะคะ เราไปดูเส้นทางแห่งความรัก ให้กับชาวสิงห์ในช่วงนี้นะคะ ว่ามีเส้นทางเป็นอย่างไร เส้นทางแห่งความรัก healing process คุณน่าจะผ่านในเรื่องขั้นตอนกระบวนการเยียวยาแล้วพอสมควรนะเนาะกับปัญหาเรื่องราวของความรักนะคะ family issue เนี่ยคือแบบบางทีมันเป็นปัญหาเรื่องราวของครอบครัวนะคะ ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องไปจัดการแก้ไขเยียวยาดูแลนั่นเอง Feel safer in silence คุณมีช่วงเวลาที่มันจะต้องผ่านความนิ่งเงียบนะคะ ผ่านการไม่ได้คุยกันเงียบใส่กันอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งอะ เป็นคนที่หลบหน้าไปนะคะ หลบหน้าไปเพราะมีความรู้สึกว่า เอ่อ เขารู้สึกปลอดภัยปลอดภัยนะคะ เมื่อ อยู่ในท่ามกลางความเงียบนั่นเองนะ เอาละทีนี้เราจะไปดู ลักษณะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้กันบ้างนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์นะคะ Haunted by your ex unrequited love นะคะ แล้วก็ commitment คือมันอาจจะเป็นลักษณะของ คุณอาจจะเคยเจอความรักที่ไม่สมหวังมานะคะ แล้วก็อาจจะเจอในเรื่องของมีใครติด commitment นะคะ อันนั้นก็เป็นปัญหารัก ของความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอเนาะ แล้วก็ยังมีคนเก่าๆเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณนะคะ ตามมาหลอกหลอนเนาะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะสิ่งที่รอคุณอยู่ข้างหน้าน่ะนะคะ คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านพ้นอะไรที่มันดูไม่ชัดเจนไม่สมหวังนี้นะคะเพื่อก้าวไปสู่ความชัดเจนมั่นคงมากยิ่งขึ้นการมีคอมมิตเมนต์การมีความผูกมัดในเรื่องของเอ่อพันธสัญญานะคะหรือว่าการที่ไปถึงในขั้นแต่งงานนั่นเองนี่ก็คือเส้นทางนะคะลักษณะความรักของคุณ ต่อไปนะคะเราจะไปดู คำแนะนำจาก Angel ที่จะให้กับชาวสิงห์ในช่วงนี้คืออะไร Romantic feeling getting to know each other และ you deserve love นะคะคำแนะนำของ Angel เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องราวความรักความโรแมนติกเนี่ยนะคะมันอยู่ไม่ไกล ไม่เกินเอื้อมของคุณเลยทีเดียวนะคะเพียงแต่ว่าโอเคคุณอาจจะเอ่อเปิดโอกาส นะคะที่จะได้เรียนรู้นะคะ รู้จักเรียนรู้แล้วก็รู้จักกันมากขึ้นนะคะรู้ใจเขาใจเรานะคะหรือว่าเปิดโอกาสให้กับ คนที่เข้ามาเนาะในการที่จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมซึ่งกันและกันแต่ว่าไพ่ ของ Angel เนี่ยเขาบอกว่าคุณน่ะคู่ควรกับความรักที่ดีเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะสิ่งที่จะทำให้คุณตัดสินใจได้ดีที่สุดนะคะว่าความรักเนี่ยครั้งเนี้ย คุณควรที่จะพิจารณาไหมจะไปต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องถามตัวเองว่าคุณมีความสุขหรือเปล่านะคะแล้วความรักครั้งนี้นะคะได้พัฒนาตัวตนของคุณอะไรบ้างนะคะเพราะว่าคุณจะคู่ควรกับความรักที่ดีถ้าความรักที่มันนำมาแต่ความทุกข์ความเศร้านะคะ ความเครียด ความน้อยอกน้อยใจ การทำให้คุณค่าของตัวเองลดลงอันนั้นไม่ใช่ความรักที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ ควรจะพิจารณาตรงนี้ให้ดีด้วยนั่นเองต่อไปนะคะเราไปดูข้อคิด ที่จะให้กับความรักในครั้งนี้นั่นเอง ข้อคิดคืออะไรเอ่ยข้อคิดก็บอกว่า trust the timing of your life นะคะเอาละ คุณควรจะเชื่อในเรื่องของเวลาที่เหมาะสม นะคะเวลาของชีวิตของเรานะคะก็อย่าเพิ่งไปเร่งรัดอะไรนะคะเมื่อเวลาที่เหมาะสมคุณก็จะได้สมหวังนะคะแล้วก็พบเจอกับความรักที่ดีๆหรือว่าได้เริ่มต้นกับความรักที่ดีนั่นเองโอเคนี่ก็คือในเรื่องราวของชาวสิงห์นะคะอย่าลืมสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์การคอมเมนต์นะคะคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวหรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลหรือว่าสมัครเป็นสมาชิกช่องได้ที่ข้อมูลที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนั่นเองนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมีความสุขแล้วก็ความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ